นี่ครับผมกำลังมาที่สวนมังคุด สวนทุเรียน มังคุดสวยจังเลยอ่ะ
มันมันเลื่อนมันพูดงานตอนนี้
มังคุด เนียนไม่เป็น เพราะใบอย่างเบน ต้องต้องต้องชีดพอชีดปุ๊บใบใบหยกแต่ว่า แต่ว่าความความต้นนั้นพร้อมหมดเลย นี่ทุเรียนครับ ทุเรียนสวยมากเลยอ่ะ นี่ครับทุเรียน
ได้ทุกปีอย่างไรแต่เรียน
ได้ลงปุ๋ยได้ไหม
ลงก็ลงที่ ตอนเจ็ดลูกเจ็ด
อืม ผมมาสนใจมังคุดมังคุดนี่สวยจัง
เราต้องเป็นมาคุณกันหน่อย
มังคุดนี่สวยจังแล้วกับภาคใต้เราเนี่ย จังหวัดสงขลาไม่มีใครทำมังคุดจริงจัง ให้ได้รู้สึกได้ว่าโลกมังคุดโลร้อยแปดสิบบาทในอยู่พันปรือ เนี่ยเราได้เห็นส่วนนี้ครับ ที่นี่สวนมังคุดสวนนี้สวนทุเรียน
แต่กันเล่เล่เล่ลูกประกันตัวนี้ ลูกเยอะอยู่
ครับ เรียนกัดสวยต่อกัดสวย
แปดหน่วยเก้าหน่วยต่อลูก ต่างต้น มังคุด
อะไรอะ
มังคุดนี่ แปดหน่วยเก้าหน่วยต่อลูกกัน กันมันเลย
มังคุดต้องให้ได้ หกหน่วยโล
อืมมันนี่มันมัน
ถึงมังคุดตัวโรไม้ว่ามังคุดเนี่ยมันจะแพงไม่แพงมันอยู่ที่ตรงไหนหนึ่งผิว สองจุกมัน ตั้มใจซุกปลือจุกต้องเคี้ยวอยู่ตลอดแล้วผิวนี่จะต้องมันอยู่ตลอดเป็นกูดไม่เอาแล้วกะไม่เป็นยาง ยางนี่สำคัญพอมังคุดบ้านเราส่วนมากจะข้าวยาง ยางในโลก
ที่ถ้าเราท่องทุกเช็ดเลย
ฮะ
ทุกเช็ดเลยยางมัน
ไม่มันอยู่ในนวลมันอยู่ในโลกมันดู
เอาในโลกไม่มี
อ่า
มันอยู่นอกเรา
อยู่นอกครับมังคุดบ้านเราพอล้นดังถือยางข้าวทันทีแต่มังคุดนครล้นในตายกับยางไม่ข้าว
เอา
อ่านั่นไงคือการการที่เขาใช้ปุ๋ยเนี่ยการถ้าเขาใช้เคมี พันพือๆกับยางข้าว
โอ้
นี่ครับนี่โยด ตอนนี้พอชีดปุ๊บพอโยดแกปุ๊บเป็นทันที ทุเรียนทุเรียนพันไรเนี่ย
แต่นี่
ชะนี่นะทุเรียน
หาผมเขาไม่รู้เรื่องกันปีแต่แรกไม่ไม่
โอ้โหปั๊มใจอะไรโปรกไปตา
ไม่ปรึกษาใครนี่แต่แรกเขาไม่เอากันนี่
ปั๊มใจอะไรโปรกตาชะนี่ม่อนทองการยาวโปรกตา นี่สวยมากครับ
ฟองก็ยั่งแต่นี่ก็ยั่ง
มังคุดเยอะไหมเนี่ย
มังคุดรกที่ว่าต้นน่ะ
หกสิบว่าต้นนะ โอเคครับ